Long-reach Tackle สกิลพิเศษที่หลายคนสงสัยว่ามันดีจริงหรือแค่โชว์เท่น้ามูจัดให้ครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา น้ามูขอฝากร้านแมงปอบริการเติมเกมมือถือราคาถูก เติม eFootball ทองถูก เติมไว กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ แมงปอ ร้านเติมเกมสุดน่ารัก เหมือนกับน้าหมู อีอี
Long-reach Tackle จากการสังเกตของอามาเดอุส สกิลนี้จะทำให้นักเตะสามารถใช้ท่าแท็กเกิลแบบยืดขาออกไปได้ ในจังหวะที่เคลื่อนที่ช้า หรือยืนนิ่งอยู่ สกิลจะถูกใช้โดยอัตโนมัติ คล้ายกับ Standing Tackle ทั่วไป ไม่ว่าจะสั่งกดหรือไม่ได้กดเลยก็ตาม ถ้าจังหวะมันได้ เกมจะเลือกใช้ท่านี้ให้เลยครับ โดยสกิลมักจะทำงาน เมื่อคู่แข่งพุ่งเข้าหาเราโดยตรง ข้อดีคือ แม้จะแท็กเกิลพลาด ก็ฟื้นตัวไวกว่าแท็กเกิลปกติ แต่ไม่ได้การันตีว่าจะแย่งบอลได้ และไม่สามารถใช้สกิลได้ขณะกด dash ซึ่งมักเป็นจังหวะที่ใช้วิ่งไล่จากด้านข้าง หรือเมื่อโดนเลี้ยงอ้อม ข้อสังเกต ซาลิบ้าที่อามาเดอุสใช้นั้น ใช้สกิลนี้ประมาณ1ครั้งใน 2 เกม และอามาเดอุสให้ความเห็นว่าไม่ค่อยเหมาะกับเซนเตอร์แบ็กเพราะคู่แข่งไม่ค่อยเลี้ยงพุ่งใส่โดยตรง แต่เหมาะกับมิดฟิลด์หรือฟูลแบ็กมากกว่า ถ้าวิเอราได้สกิลนี้ในอนาคต จะกลายเป็นอะไรที่โกงมาก สรุป Long-reach Tackle คือสกิลแท็กเกิลพิเศษที่ช่วยให้ยืดขาสกัดได้ไกลขึ้น โดยเฉพาะเวลายืนนิ่ง หรือเคลื่อนที่ช้า และฟื้นตัวเร็วกว่าแท็กเกิลปกติ น้ามูจัดให้ครบแล้วครับ ใครอยากดูสกิลอื่นต่อ กดติดตามไว้เลยครับ